สำหรับคลิปนี้เรามาดูตัวอย่างของการ take inverse Laplace กรณีที่มีค่า pole แบบซ้ำกันบ้างนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องหาค่า pole ของฟังก์ชันที่เราต้องการ take inverse Laplace ก่อนนะครับ ฟังก์ชันนี้ เราก็จะจับ ตัวส่วนเท่ากับศูนย์นะครับนะก็จะเป็น ดึงตัวแปรร่วมออกมาก่อน จากนั้นก็แยกตัวประกอบ นะครับ ของฟังก์ชันพหุนามอันดับสองนะครับ pole ที่หาได้ก็จะมีอยู่ด้วยกันสามตัวนะครับคือ s เท่ากับศูนย์ s เท่ากับลบสองและ s เท่ากับลบสองก็จะเห็นว่า pole ตัวที่หนึ่งมีค่าเท่ากับศูนย์ pole ตัวที่สองคือลบสองและ pole ตัวที่สามคือลบ สองอ่ะมันก็จะมีเคสซ้อนกันอยู่นะครับก็คือ เคสซ้อนเคสที่หนึ่งก็คือ pole ไม่ซ้ำกันเลยตรงนี้คือ pole ไม่ซ้ำนะครับศูนย์กับลบสองไม่ซ้ำกัน และเคสที่ซ้อนกันก็คือ เคสที่ลบสองกับลบสองก็คือซ้ำกัน ซ้ำกันสองครั้ง นะ ดังนั้นเวลาเราแตก partial fraction มันก็จะมีการแตกแบบ pole ที่มันไม่ซ้ำกับการแตก pole ที่มันซ้ำกัน ปนอยู่ใน เศษส่วนย่อยนะครับทีนี้ในข้อนี้เราจะแตกยังไง ฟังก์ชันเดิมของเราคือ fs เขียนใหม่ในรูปของการแตก การแยกตัวประกอบออกนะครับ อ่ะโอเคทีนี้ในแง่ของ pole ที่มันไม่ซ้ำกันเราก็จะเขียนได้เป็น s ลบ พี หนึ่ง เป็นค่าคงที่นะครับเป็นตัวแรกที่มันไม่ซ้ำคือตัวนี้ ตัวที่สองกรณีที่มันซ้ำกันสองอันนะครับเราจะแยกเศษส่วนย่อยเนี่ยออกเป็น จำนวนตาม ที่มันซ้ำกันในข้อนี้มันซ้ำกันสองครั้งมันก็จะมีสองพจน์ โดยพจน์แรกเนี่ย ตัวส่วน ก็จะเป็น s ลบ พี สอง พี สอง กับ พี สาม เราทำ เท่ากันนะครับจะขอกำหนดให้มันเป็นค่าเป็น พี สอง แล้วกัน แล้วก็บวกกับ ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นออเดอร์ของมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นสูงสุดเท่ากับจำนวนที่มันซ้ำกันก็จะหยุดแตกเศษส่วนย่อยในข้อนี้มันซ้ำกันแค่สองครั้งก็จะสิ้นสุดอยู่ที่ออเดอร์ s กำลังสอง ออเดอร์มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่งนะครับส่วนตัวเศษ เศษข้างบนก็จะเป็นค่าคงที่เป็น b และเป็น c นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการแตก partial fraction แบบซ้ำกันหรือการแตกเศษส่วนย่อยแบบซ้ำกันนะครับ จากนั้นแทน p ลงไปก่อน ขอวงเล็บออกนะครับ จะได้เศษส่วนย่อยออกมาเป็นดังสมการ จากนั้นหาค่าคงที่แต่ละตัวนะครับ โดยเริ่มต้นหาจากค่าคงที่ที่มันไม่ซ้ำกับใครก่อน ความหมายคือค่าคงที่ของ pole ที่มันไม่ซ้ำกับใครจะหาง่ายที่สุดนะครับ หา A ก่อน โดยคูณ S ตลอดนะครับ จากนั้นนะครับ แทนค่า s เท่ากับศูนย์นะครับ แทน s เท่ากับ pole หนึ่งหรือเท่ากับศูนย์ลงไปนะครับ ในฟังก์ชัน ด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับก็จะเหลือเฉพาะตัวแปร a นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็อันไหนมันตัดกันได้ก็ตัด แล้วก็แทน s เท่ากับศูนย์นะครับ ค่อยๆแทนนะครับ บวกหก เพื่อลดความผิดพลาดในการแทนค่านะ ก็บวกไปตามตำแหน่งของ s ที่มัน มันอยู่ก่อน แล้วค่อยมารวมกันทีหลังนะครับ ไหมตัวแปรตัวที่หนึ่งคือ a เราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนะ ต่อไปหา ค่าคงที่นะครับของ pole ที่มันซ้ำกันนะ ให้เราเริ่มต้นหาจาก ค่าคงที่ของ pole ที่ซ้ำกันที่ออเดอร์สูงที่สุดก่อนนะ โดยการคูณออเดอร์ที่สูงที่สุดตัวนี้ ของ pole ที่มันซ้ำกันเนี่ยเข้าไปในฟังก์ชัน ตลอดทั้งฟังก์ชันนะครับ เราก็จะได้ตัวแปร c ออกมาก่อนนะครับ อันนี้จะอยู่ภายใต้ขอบเขตของกรณี pole ซ้ำ นะครับ ให้เราเริ่มต้นหา ค่าคงที่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ pole ที่อยู่ในตำแหน่งของส่วนที่มันออเดอร์สูงที่สุดก่อนนะครับ โดยหา c โดยคูณ s บวกสองยกกำลังสองตลอดนะครับ อ่าเราก็จะได้เป็น อ่ะได้เป็นฟังก์ชันนี้ออกมานะครับ อันไหนตัดกันได้ก็ตัด ตัวนี้ตัดกันได้นะครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นให้แทน s เท่ากับ pole ตัวที่สอง ลงไปนะครับ ก็คือ แทน s เท่ากับ pole สอง ซึ่งก็คือมีค่าเท่ากับลบสอง เข้าไป เมื่อแทน s เท่ากับลบสองเข้าไปแล้วนะครับ ด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับจะเหลือเฉพาะตัวแปร c เท่านั้นนะครับ ส่วน พจน์ที่ติด a กับ b ตัวนี้พอแทน s เท่ากับลบสอง ลงไปแล้ว มันจะเป็นศูนย์นะ ด้านขวาอ่าด้านซ้ายนะครับ ก็แทนลบสอง บวกหก ส่วนลบสอง ตัวนี้ก็จะได้เป็น ได้เป็นลบสองนะครับ จะได้ตัวแปรที่สองออกมาแล้วก็คือ c เท่ากับลบสอง ตัวสุดท้าย ที่เราจะต้องหาคือตัวแปร b นะครับ ตัวแปร b ตัวแปร b ทำอย่างไรนะครับ เราก็จะเอาฟังก์ชันนะครับ ที่เราคูณด้วย s ยกกำลังสอง ทั้งสองข้างนะครับ ก็คือฟังก์ชันนี้ ที่ล้อม ด้วยสีม่วงไว้เนี่ย เป็นฟังก์ชันที่ถูกคูณด้วย s ยกกำลัง s บวกสองยกกำลังสองตลอดนะครับ ให้เรา diff ฟังก์ชันตัวนี้ อีกครั้งหนึ่ง อ่ะเราจะทำการ diff ฟังก์ชันนี้นะครับ diff เทียบกับตัวแปร s นะครับ take diff เข้าไปทุกพจน์ของฟังก์ชันนี้นะ จากนั้นก็ จัดการเรื่อง diff มันเป็น diff ผลหารนะครับ ก็จะได้เป็นล่าง diff บน ล่าง diff บนได้หนึ่งนะครับ ลบด้วยบน diff ล่าง ส่วนด้วย อ่ะ ขอโทษ ล่าง diff บน ลบบน diff ล่าง diff ล่างได้หนึ่งนะครับ หารด้วย ล่างยกกำลังสอง ได้แล้วพจน์ที่หนึ่งนะครับ พจน์นี้ก็จะเป็นผลหารเหมือนกันนะครับ ล่าง diff บนนะครับ ล่าง ล่างคือ s diff บนก็จะได้เป็น สอง เอ คูณด้วย s บวกสอง แล้วก็ diff ไส้ในอีกทีหนึ่งได้หนึ่ง นะครับ ลบด้วย บน diff ล่างนะครับ บนคือ diff ล่างคือ diff s ได้หนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนด้วยล่างยกกำลังสอง พจน์ที่สองก็ diff b s บวกสองก็จะได้ b นะครับ แล้วก็ diff ค่าคงที่พจน์สุดท้ายก็เป็นศูนย์ จากนั้นจัดเขียนฟอร์มรูปสมการให้ ให้ดูสวยขึ้นหน่อย จะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ อ่ะเมื่อเราจัดรูปสมการที่เรา diff ได้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็แทน s เท่ากับ พี สอง ซึ่งมันก็คือลบสองเข้าไปในฟังก์ชันเนี้ยอีกรอบหนึ่งนะครับ ในในฟังก์ชันที่เรา diff มาเนี่ยนะ อ่ะเราก็แทน s เท่ากับลบสองเข้าไป นะครับ ด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับก็จะเหลือเฉพาะตัวแปร b อ่าเพราะ พจน์ อีกสองพจน์ที่เหลือพอแทน s เท่ากับลบสองเข้าไปแล้วมันจะเป็นศูนย์ อ่าพจน์ข้างหน้านะครับพอแทน s เท่ากับลบสองเข้าไปแล้วมันจะเป็นศูนย์นะอันนี้ก็จะเป็นศูนย์ ก็จะหายไป ส่วนด้านซ้ายมือก็ค่อยๆแทนนะครับ นี่ s ลบด้วย จะได้เป็น ได้ b เท่ากับลบสามส่วนสองนะครับ ตอนนี้เราได้ตัวแปรมาครบแล้วทั้ง a b c ก็เอามาแทนใน ฟังก์ชันที่เราแตก มาตอนแรกนะครับ นี่ อ่ะก็แทน a ลงไป a ของเราอ่ะเลื่อนไปดูนะครับ เราได้ a มาเท่ากับสามส่วนสองอ่ะก็แทนไป b ลบสามส่วนสอง ที่เพิ่งหามาได้เมื่อกี้นะครับลบสามส่วนสองและ c ขึ้นไป c คือลบสอง ลบสองนะครับ ได้ครบแล้วนะ จากนั้นหา ft ก็ take inverse Laplace เข้าไป ใช้ property ตัวที่หนึ่งคือกระจาย inverse Laplace เข้าไปในแต่ละฟังก์ชันนะครับ จากนั้นใช้ property ตัวที่สองดึงค่าคงที่ออกมา ฟังก์ชันที่เหลืออยู่ข้างในใน operator inverse Laplace ก็สามารถนำไปใช้ในการเปิดตารางได้เลย เพราะเป็นฟอร์มฟังก์ชันมาตรฐานนะครับ หลังจากเราเปิดตารางแล้ว take inverse Laplace มาเราจะได้ผลเฉลยออกมาเป็นสามส่วนสองนะครับ ลบสามส่วนสอง e ลบ สอง t ลบสองนะครับ คูณกับ t e กำลังลบ สอง t นะครับ ที่เวลา t มากกว่าศูนย์ หรือจะเขียนให้อยู่ในอีกฟอร์มหนึ่ง นะครับ ได้เป็น คูณอยู่กับ unit step นะครับ ก็เป็นคำตอบ ของ ฟังก์ชัน ft ที่ได้จากการ take inverse Laplace ของ ฟังก์ชัน fs ในข้อนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็น demo ตัวอย่าง ที่ดีตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ การ take inverse Laplace กรณีที่ pole ของฟังก์ชันอยู่ในรูปแบบที่เป็น pole แบบ ซ้ำกันนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นอีกรูปแบบสุดท้ายของการ take inverse Laplace นะครับ คือกรณีของ pole เป็นเลข complex เรามาดูว่ามันจะมีวิธีการแตกเศษส่วนย่อยเป็นรูปแบบไหนบ้าง ก็ไปเจอกันในอีกคลิปหน้านะครับ